เจ้าดีครับพี่น้องม้วนเสียก็ได้ดังแล้วนะครับไปรู้ ว่าวันเขาขุดแมงมันนะครับ อืม แมงมันนะครับที่เขาไปให้ม้วนกินโชนะว่าก็บ่กินโชก็เราถึงจื้อมารู้ มาบอกว่าน้องมาให้นะ นี่ครับ อ่ะทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าอ่ะ
มายังมันครับเมื่อกี้ผมมาขุดไว้ครับ
อ่ะตักดูดิ ยังมันที่ม้วนกินนะฮะเป็นแบบนี้
มีไข่วะเนาะ ไข่ยังไม่ได้
นี่เออนั่นแหละ
ยังไม่มีโอ้มีนี่เนี่ย มีไข่แล้วมีไข่แล้วเฮ้ย
เออนั่นแหละ
น่าจะได้กินไข่อยู่หน่อย
เออใช่ป่ะ
เนี่ยต้องเอาคาบมันออกเลยนะครับ
อืมเราก็ต้องไปล้างเอาลิ้นออกให้หมดนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ต้องทำให้สะอาดสะอาดเลยนะ โอ้ยไข่เลย
เออนั่นแหละฮะครับเออนั่นแหละ
ดูดิครับ โอ้โหสุดยอดเลย วันนี้โชคดีมากครับ
มีไข่เลยเนาะถ้าได้มาทานลิ้นถองได้ไหมเนี่ย
มีไข่ด้วย ไข่ด้วยครับ ไข่ไม่มีเลย
มันไข่มดแดงอะครับพี่น้อง
ใช่ครับดูดิครับ
อืมนั่นแหละ กึดกองกึดกอง
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรเราได้กินอยู่แล้ว
นี่มีมันกินอะไรมี เออใช่ป่ะ
ดูดิมาไถได้หรอได้ค้างเลยอ่ะ
กันไหม
ไม่ไถเลย มีกัด มีมี
อืมตึงตึงเตี้ย
เอามันหมักเกลียวเข้านั่นแหละว่าเราบอกคนมันเป็นมาก
ดีใจที่เลยเธอเป็นแฟนเนี่ยได้เมื่อไรมาตักเจ้ากันน่ะ
ข้าอะไรมีมีมึงกับนั่งตรงนั้นด้วยนะนวลกัดเลยนะ
ยังมันยังมัน นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเอาลิ้นออกแป๊บได้พี่น้องมีเด็ดหนึ่งอร่อยสุดยอดเดียวเฮ้
ไอ้ลูกมือว่างว่าไอ้มิมี่ไอ้มิมี่
แต่ว่ากินสดไม่ได้เนาะ
เน้นกัดได้นะตัวลิ้นเหนียวเอง
ไม่ได้มาก็ถ่ายทั้งกันไม่รู้ทั้งเข้มเลยนั่นหู้นั่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง อะไรดูครับพี่น้องดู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  สุดยอด
ดูดิครับ
โอเค
โอ้โห เอาดูดิมีตัวนางเอาเลย เนี่ยจริงๆเนี่ยเลียดเลียดเนี่ย อ่ะดังจานข้างในหมาดเนี่ยที่เป็นคือไปนะมันเด้
หันงูอ่ะ
ทางข้างในเออทางจานข้างในหมาดยิ้มโค้งอ่ะเราหันในขึ้นดิจ้ะ
เฮ้ยดูไอ้พัดเนี่ย มันบอกกันว่าก็
อ่ะเราไอ้ปังเราหันน้ำหนาวหรือเปล่า ไอ้ปังเราหันน้ำหนาวหรอ ไอ้ปังนั่นไปคุยมั้ง ไอ้ปังเอากันนี่ก็นาเทียนหันนั่น
อ่างปังก็มันก็ต้องจ้องมาคนก็ถามที่มันได้ลอง
ก็หันนาเทียนหันเทียนก็แต่ว่าหนัดนี้ก็หมดนู้หันอันนี้ก็นู้ ที่ก็มันแค่คุดเปียนไง
เออมันก็ได้ลองดูพูดของให้มันไอ้ว่องพูดเรื่องของมัน
อันนั้นอยู่ว่าเต็มต้องตีในก็ล่ามาล่านิ่มคุดไว้นั่นน่ะ ผมต้องลงไหนตีน่ะเพราะว่ามีตั้งจำในจุงมันก็
พักไม่มาเป็นอันด้วยเด้อ ได้ขี่ก็ได้ขี่
พักอย่าง
มัน
นั่นน่ะ
ขี่ว่าให้มัน
ขีดได้ไหน
ขี่นั่นไหน
มันเตียกเฮ้ยโย
จะขี่อีกก้อย วันนั่นก็อยู่อ่ะขี่นี่ก็แตกนี่ก็
หุ่งกันเลย
ขนาดว่าวันตักทำไมแตกอ่ะ
เตียกเออ เสียงมันตุ๊บตุ๊บตับหมดน่ะ
ก็ดูที่ไหนกันก็ดูเทตุกนี่ครับ เสียงมันตุ๊บตุ๊บตับตับพี่น้องเสียงไข่แมงมันแตกพี่น้องได้ยินเหรอ
ดวงมาหรือทั้งผิดไงก็ว่าแสดงมัน
จ้างของมาจุดตั้งแต่มื้อนั้นก็นี่ก็ก็คุ้มยัง
อืม
นี่ก็แล้วก็มายัง ก็ว่ากลับมาห้องเรา ขึ้นมือขึ้นเนี้ย มือมือเอาเสียมไว้ขึ้นมาเลยนะ ยังก็มือในเพิ่นมาโคตรเวทหมดเลยนะเนาะ
จอมก็กันนี่
มาเป็นข้อเงี้ยหมอ มันเด็ดทองหน่อยนะเอ
ท้องเพื่อน
เออเดี๋ยวมือตั้งไถก็เห็นทองนะที่มันก็ได้เฮ็ดเต้า
เต้าก็น่ากินนะเต้าอร่อย
จะเต้า เฮ็ด
เกี่ยวก็ให้
ยาวอยู่ครึ่งบ้านไงนั่นแหละ
มึงว่ากำกายหรอ
มันกำกาอะไรก็ไม่ว่าหรอ
ด้วยไหนไข่เตียก
มันได้ให้จอกไหม
อืม อืมเจ้าก็เลยไม่ว่าเลย
ผมก็ไหลนางยาวไปไหน
ที่ว่าพี่ถูว่าหันเขียด หันปาดหันเขียดว่าเฮียตั้งนั่งตั้งออกหน้าเฮยโมเฮียเขียดตัวนึงช่องตัวจ้อยจังได๋วะทำไมเผือกาแรงมีเฮอิดนะแค่แค่
เหี้ยก้าวนุ่งโถ
มันนุ่งถอย
โคโคนะ
มันน่าก็มีมันน่าก็มี
แล้วก็หันเอตีเขียดนี่เอตีเหลือง
จะเขียดเออเขียดก็เลยอ่ะมันเป็น
เป็นปาดนั่นน่ะ
ในที่นี่เขาก็จะทำเป็น
ไปแล้วนะ
ล้างนะครับล้างแมงแมงมันนะครับนี่ก็คือเป็นวัน วันของเบาวันนะวันแฟนเขา นะครับ
หมดเลยเลยจ้ะ
อืม แล้วเขาต้องต้องต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในแฟนเพจและใน YouTube ด้วยนะครับยังไงก็ เบาวันกับมนก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ยังอยู่ มีอะไรก็แบ่งกันกินครับ นี่ครับพี่น้องถ้าเป็นอูมันลูกอ่อนเลยครับนี่
ไม่ต้องฉีก เออ
นี่ที่นี่เขาก็จะตักเอาข้างบน ข้างบนนะครับแล้วก็จะใช้ในนี้ ไข่แมงมันจะลงอยู่ข้างล่าง
เอาน้ำจองห้องห้ามสูงมัน
นะครับแม่ของแฟนบ่าววันเขา ไม่ยายไม่ยาย
ไอ้ขาวันนี้เนี่ยว่ะเก็บขายที่ดอกดอกมีทั้งที่ทั้งเก็บขายมาเจ๋งอะไรในของร้านเลย
ขายเอาที่ถังมัน หม้อมันออกในที่กันน่ะ
อืม
เอาเอาที่ถังมันอ่ะเอาขายได้
เมียวอะ
มีหนาวอะไรเนี่ย
ออกเลยล่ะ
อันแมงมันแล้วไม่ใช่
อยากบนนั่นแบบขายถังเทียบเอาเลย
ขายของก็ก็เลี้ยวเนี่ยเจ้าเลี้ยว
มันไกลกัน
ไอ้ของทุนไอ้ ไอ้จี้อ่ะอันเนี้ยออกพวกนี้กันกะฮู้กะคุดทองผู้ขายแกในน้ำนักหรือไม่บอกความช่วยกลุ่มนึงนึงเพื่อนในกลุ่มทอง
แดงนะ
เออ
น้ำแดงมันหมัก
น้ำมันแดงอะไรถึงเดี๋ยว
อันอันเป็นไข่นี่ยังอยู่ในถังนะครับยังไม่ออกมา อันนั้นยังเป็นตัวมีปีอ่าตัวแอมันอยู่
มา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 นี่ ลืม อืมกับคุดดินก็
เนี่ยครับพี่น้อง
ขายลูกหม้อ
สุดยอดเลยครับลุง
ขายอยู่นั่นแหละขายที่ไหนเป็นคนหลายดูหมด
นี่ยาวผมพันดอก
ที่ก็ขายบนงานไหนก็อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวที่ไหนผมมาเอาหลังไปเจ้าอ่ะทำขายเองกันมึงเก่าอ่ะ มันที่ละ
เนี่ยอันนี้มีเมเมเมเฝ้าทางมันนะฮะพี่น้องนี่คือเมแก่มันนะครับเมปีที่แล้ว จะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวขาวๆเนี่ย
นั่นยศหม้อ
ตัวขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นเม
กลายเป็น
ไม่ไหนขึ้นมาทางกันไม่รู้ เออมันจะกลายเป็นเออนั่นแหละ อืมโอเค
อ๋อฮันนั่นด้านเสือขึ้นนั่น
ทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปต้มก่อนนะครับค่อยกินนะครับกินสดๆไม่ได้มั้งไม่เคยกินด้วย
มือน่ะ ตัวน่ะนี่แม่
นี่ล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ อืม แล้วก็จะไปเอาไปเอาไปย่างอ้อมได้เอาไปต้ม แล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับในถังก็ยังมีอีกนะครับดูสิอันแล้วไข่ สุดยอดครั้งที่แล้วที่มุ่นกินไปนะครับยังไม่มีไข่นะยังยังไว้นานไข่มันก็ยังมีนะครับก็เหมือนมดแรงอ่ะ ก็คือเป็นรอบที่สองนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่ารอบที่แล้ว ข้างล่างก็จะเป็นดินอย่างเงี้ยฮะวิธีการกินของบ้านเรานะครับ นี่ดูดิครับพี่น้องเป็นไข่เป็นไข่ไข่ไข่ครับไข่ เออโอเค คือบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่หากินอะไรเก่งที่สุดนะครับพี่น้อง ทั้งมดแดงมั่งทั้งปลาทั้งอะไรมั่งเมียเขากินจนอ้วนเลยดูสิพี่น้องดู <laughs> เป็นคนที่เก่งมาตั้งแต่เด็กค่ะ สวยสวยสวย ไข่เยอะๆนะครับพี่น้องไข่มันตกก้นมันนะครับ
นี่ลูกจูงอ่ะนึกพูดไกล
เอาขึ้นมาทางงูจังมันใกล้นู่นนะ
ที่เดียวที่เดียวกูบอกอีเนี่ย
เออนั่นแหละเอาเลย
นี่จ้าไม่ไก่ลุงเพลงเลยนี่
สุดยอด
เราเดี๋ยวปันนัดทุนเขาเจ้มือของนัดทุนกันมัดด้วย เยอะเดี๋ยวปันนัดทุนเขาเจ้ในทอง
ล้างให้สะอาดกินถึงจะไม่อร่อยเออถึงจะอร่อย
เออไหนว่ากินปลาดิบแพงไหมใครกินก็
ไปเราจุ๊บกลับมา
ทำไมได้กะก็เอาน้ำจิ้มญี่ปุ่นมา
มาเลย
ตึกมาแต่ไปซื้อไปมาฮอดอันมิ้นเพชรเพชรเลยน้ำจิ้มเป็นเหมือนจังอ่ะอันเป็นอาหารญี่ปุ่นน่ะ
อ่ะไหนไหนว่าไอ้ทำเนี่ยเออนี่เขาว่าที่จะแล้วไม่เชื่อ
นี่เลยล่ะ
ขอการต้องเชื่อไหมว่าผมนี่เนี่ย
นี่ครับที่นี้ก็รับช่องนะครับพี่น้องนี่
คือหลายคู่นะว่านั่นน่ะ
หนึ่ง สองสาม
ไปไหวกันนั่นล่ะหนึ่งสองสามไหวกันนั่นล่ะไป
ก็สี่หู
ก็จิ๋วอักไปไกลอย่างนั้น
นี่ครับพี่นี่ที่นี่พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเอาไปต้มอ่าลดความร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปยำกินหรือว่าไปทำน้ำซุปหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยนะครับเนาะเดี๋ยวมวลก็คลิปต่อไปมวลก็จะเป็นคลิปโชว์นะครับการกินแมงมันที่แบบตึงๆอ่าที่แบบมี
มีไข่
มีมีไข่มีเม็ดอะไรมีอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเม็ดถั่วแดงลงไปเดี๋ยวก็มวลก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปกินนะครับ เราติดตามชมเลยนะครับ ว่าน้าแชฟขนาดไหนนะครับ
หมดเราคุณนี้นะ
อ้าวบ่าววันทักทายหน่อยครับ บ่าววันทักทายพี่น้องหน่อย
ไปแล้ว จำได้
สวัสดีครับอ่ะ
เออนั่นแหละ ขอบคุณที่ติดตามครับ โอเค